จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเพื่อนๆสามารถเบลอพื้นหลังของคลิปเพื่อนๆได้แบบนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วครับ กับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ วันนี้กลับมาอยู่กับแอป CapCut เช่นเคยครับ ในคลิปที่ผ่านมาผมพาเพื่อนๆไปเบลอพื้นหลังคลิปวิดีโอของเพื่อนๆใช่ไหมครับ แต่มันก็มีปัญหาอยู่ที่ว่ามันไม่สามารถปรับระดับของความเบลอได้ เพื่อนๆอยากจะให้มันเบลอน้อยเบลอมากตามที่เพื่อนๆต้องการ CapCut อัปเดตใหม่เพื่อนๆสามารถปรับความเบลอได้ตามต้องการเลยครับ ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับ ขอบคุณมากครับ แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะไปทำนะครับ อย่าลืมอัปเดตแอป CapCut ให้เป็นปัจจุบันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยเลยนะครับ ไปที่แอป CapCut ได้เลยครับ แล้วก็เพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ครับ เลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการ กดเพิ่มครับ จากนั้นเพื่อนๆไปที่คำสั่ง Effect เลือกไปที่คำว่าพื้นฐานนะครับ จากนั้นก็เลื่อนไปหาคำว่าเบลอ อันนี้นะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับ เราไม่สามารถที่จะปรับความเบลอตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งอัปเดตแล้วตรงนี้สามารถปรับได้นั่นเองครับ ก็กดเข้าไปนะครับ สามารถที่จะเบลอน้อยเบลอมากตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับ สมมุติเราเลือกเป็นสัก สี่สิบ นะครับอ่าเห็นไหมครับอ่าอันนี้ก็บางลงบางลง หรือว่าจะเอาเต็มที่ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับอ่าในตัวอย่างนี้เอาสักประมาณ สี่สิบ นะครับ เสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องครับ จากนั้นเพื่อนๆก็ดึงไปเลยครับ ดึงไปให้สุดคลิปนะครับ ถ้ามันไม่สุดก็เอาให้สุดนะครับ มันจะดังกึกหรือว่ามันจะสั่นตอบสนองเรานิดหนึ่งนั่นเองนะครับ จากนั้นเพื่อนๆกดกลับครับ ไปคลิกที่คลิปวิดีโอของเรา เลื่อนไปทางขวาหาคำว่าคัดลอก จากนั้นแตะพื้นที่ว่างหนึ่งครั้ง เลือกคำสั่ง Overlay และคลิกที่คลิปด้านหน้าครับ จากนั้นเพื่อนๆก็ค่อยๆเลื่อนหาข้างล่างนะครับ จะมีคำสั่ง Overlay ที่เป็นลูกศรไขว้นะครับ แบบนี้คลิปก็จะซ้อนกันพอดีนะครับ จากนั้นเราก็แค่ไปตัดพื้นหลังคลิปที่เราซ้อนมานั่นเองนะครับ เราก็แตะคลิปข้างล่างนะครับ เลื่อนไปหาคำว่าลบพื้นหลังนะครับ กดลบไปเลยครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ วิธีการที่จะทำให้มันเหมือนเนียนนะครับ ต้องบอกว่าเหมือนจะเนียนนะครับ ก็คือใช้สองนิ้วครับ ขยายคลิปที่เราเพิ่มขึ้นมานะครับ เอาพอประมาณนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นนิดนึง อ่า ประมาณนี้นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาลองดูก่อนนะครับ กดที่ play เลยครับ อ่า เห็นไหมครับ ถ้าในตัวอย่างก็อาจจะมีการเหลื่อมๆกันนิดหนึ่งนั่นเองครับ แต่ถ้าเรา export ออกไปก็จะดูเนียนยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่ามันเบลอจนเกินไปเราสามารถปรับเป็นระดับอื่นได้ไหม วิธีการนะครับ ก็ให้เพื่อนกดกลับ กดกลับนะครับ และไปที่คำสั่ง Effect หนึ่งครั้ง แล้วแตะแถบ Effect สีม่วงนี้นะครับ มาตรงที่คำว่าปรับแก้นะครับ อ่า เราก็สามารถที่จะปรับได้นะครับ จะเอาน้อยเอามากอะไรยังไงก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับ คราวนี้สามารถปรับได้อิสระแล้วนั่นเองครับ ตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับ อ่า สมมุติเอาสัก สามสิบ มันพอดีไหม อ่า มันพอดีแล้วเนาะ เสร็จแล้วก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องด้านล่างนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็สามารถที่จะใส่เพลง ใส่เอฟเฟกต์ตามที่เพื่อนๆต้องการ หรืออาจจะปรับความสว่างความสวยความงามใส่ฟิลเตอร์ แล้วแต่เลยนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็ Export ออกไปใช้งานครับ ในส่วนของ iOS ตรงนี้นะครับ สามารถปรับความละเอียดและอัตรา frame rate ได้นะครับ จากนั้นก็กด Export ตรงนี้ได้เลยครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เพื่อนๆก็กดเสร็จสิ้นได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานก่อนและหลังทำกันดีกว่าครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการเบลอพื้นหลังนะครับ อยากจะให้เบลอน้อยหรือเบลอมากตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับ ข้อสำคัญเลยอย่าลืมอัปเดต CapCut ให้เป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายๆด้วยมือถือแบบนี้ครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ